ภาพประกอบหน่อย
เออเดี๋ยวเราใจเย็นอ่ะ
เออ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนอ่ะ
เท่าไหร่
ฟรีไฟท์ฟรีไฟท์ระหว่างอัศวินเวทมนต์กับแบเรียลอัศวินก่อน
แล้วก็มีเวฟ ห้าเวฟ
เอ้ยอัศวินเวทมนต์โคตรโรคจิตเลยแบ็คโคเวอร์
อ่าเก่งมากคีพลังสิบแปดข้าง
แบคโค
หาแบ็คโคเวอร์โรคจิตเหรอ
สามแวนเหลือหนึ่งไป
ใช่
พูดดีๆ
เหี้ย
เดือนหน้านะครับ นิวไดมาแล้ว
มีทิกเกอร์ก่อนเท่าไหร่เหลือหนึ่งก่อนแล้วก็คว่ำ
น่าเศร้าจังเราจะไม่ได้เล่น
แล้วเรียกินมาตอนไหน
ฟิวเจอร์การ์ดบัดดี้ไฟท์ธรรมดาแล้วเหรอ
แล้วจะเจ๊งไหม
จั่ว
ไม่เจ๊งเขายังดันโอเวอร์ไดอยู่
สิบสาม
โอ้
เท่าไหร่นะ
ชื่อก็ดูเท่จัง
อ่า
อยากเล่นโอเวอร์ไดแล้ว
โอ้ได้ครับ
สิบแปดยี่หก
ฮามอนฮามอน
โอ้เก่งอยู่เลยไม่กันเธอแรกวะเนี่ย
ปล่อย
รอเล่นนักกษัตริย์ได้เลยโอ๊ตโอ๊ตอ่าเป็น
สาม
ไม่ไอการเกิดเป็นบาเตียนต้องเข้าใจ
แฟนคลับ แบทเทิล
สามหก
คุณอยากเล่นนักกษัตริย์แน่นอน
ก็เหลือหมื่นหนึ่งหมื่นอันนี้ยี่สิบสามสิบสี่สิบขอสามหมื่น
ไม่เล่นแฟนเกมแบทเทิลเพื่อผมหลอดดากอนเท่านั้น
หลอดดากอนเปิดเบิร์ดเหรอเปิด
ดีเว้ย
หลอดดราก้อน
เบิร์ด
สี่หมื่นนะ
ไม่มีจริงมันทำร้ายนายไม่ได้
เปิดเบิร์ดที่โดยให้อีกฝ่ายเปิดได้ไหม
ขอสามหมื่นขอสามหมื่นใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วมันสี่หมื่นหนึ่ง
ใครเขาจะทำเหมือนคนคนนั้น
เอาใช่ใช่ใช่
เฮ้ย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 
ผ่านครับผ่านครับ
บาเตียนมีคิวสมแล้วจะเป็นบาเตียน
มาแล้วนะครับ สิงห์
ชิกูตาย
ที่จะล้างจานเหรอครับ
เออ
ตายเลยเลย
โรคจิตจัง
ร่างแห่งอะไรนะบริษร่างนี้เพเนเทตเหรอ
ต้องมีแรงลูกตลอดเลย
พูดถูก
ร่างแห่งสไลด์
นักเรียนวิชาเวทซิงค์
ร่างแห่งสล
เฮ้ย ของแท้
ร่างแห่งการหาเวทจากกองขึ้นมือ นี่
ในที่สุดก็จับของแท้แบบเต็มตัว
เรียนเหรอยังเป็นนักเรียนอยู่งั้นสินะ
มีโอกาสได้ อาจารย์เจ็ดโมง
โอ้ย เรียนจริงด้วย S S P 0 2นะครับสำหรับการใบนี
เฮ้ย ข้องแท้แน่ๆเลยใบสี่พันเนาะ
เย้มันมีเกียรติด้วย
เย้สไลด์
เปิดนกขึ้นมือแทนไหมครับพี่
โอ้ยไม่ใช่จ่อยอย่างนั้น
ของแท้ของแท้
โอ้เจมบุ
นกฮูกอะนะ
มาเลย
ในยุคนี้เกรดนอกจากไม่โดนลักแล้วก็ฟาร์มเองเยอะเหมือนกันนะ
แล้วถ้าบอร์ดมีหนึ่งก็แพ้แล้ว
เออเด็กยุคนี้ต้องการเกรดครับกิฟมีอะเกรด
สองได้
ส่งได้
เฮ้ยเอาฟอนต์เทคมากลางขอสองได้เลย
ติ
เท่าไหร่
พลังข้างเหลือเจ็ดจั่วสอง
อ่าแค่
สองที่
ได้เหมือนกัน
สอง critical เท่านั้น
สกิล
อ่า เห็นการใช้พลังถึงถึงไหมวะ
เฮ้ยจานมันติดบาชั่นมันก็ไปเกียร์สามเปล่าถูกแวน
อ๋อไม่ต้อง
ฮะ
อ่าหาเวฟหนึ่งใบขึ้นมือ
ไม่
ขึ้นมือเลยงั้นเหรอเวชชาร์จเกตแน่นอน
ไอ้มันบอกว่าไอ้นี่ขอชื่ออุ้ย
ทิ้งบาเตียนหนึ่งใบทิ้งทิ้งมือหนึ่ง
จริงไม่เวชชาร์จเกตก็เวปรับนอนแล้วนาทีเนี้ย
ถ้าใบที่ทิ้งเป็นบาเตียน
บาเตียน
อ่า
ปิดดีปิดดี
เท่าไหร่นะ
ปิดดี
ดีดี
น่าคิดจริงนะ ระหว่างชาร์จเกตกับปรับนอนเนี่ย
ปิดดีด้วย
เจอแบเรียลนะ
ตาย
อันนี้คือใส่หลอกนะครับ ผมเข้าใจว่าเขาได้จะใส่หลอก
ตายไรเดี๋ยวก็จบไปหน้าอ่
พี่เดตาย พี่เด
ผม
า
ตาย
ใส่เตรียมแผนสำรองครับเผื่อโมเผื่อ
จบหน้า
เมื่อกี้ไป
จ่ายเลือดสองไงจะได้บัดดี้กิฟต์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เด็กๆบอกมาว่ามันโม้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ
ที่เหรอ
อ่านให้ดีนะครับ มันไม่ได้ย้ำว่า
สี่ใบแล้วแค่มือห้าใบ
สายลมแห่งบาปนะครับเพราะฉะนั้น
ถ้าโดนห้าวิแบบเมื่อกี้กูเจ็บ
ใช่ใช่ห้าเว็บห้าเว็บแล้วก็มีมีคีย์
ตัวใหม่ก็ เล่นได้
อ่ะเวทปรับนอน
ด้วย
เจ็บเจ็บอยู่นะ
หยิบ
แล้วก็
มันมันไม่ติดชื่อ
cancel
ด้วย
skill ครับ
ห้าพัน
ใช่ใช่ใช่คือชื่อมันมีชื่อ
พันศูนย์เลย
skill แต่ว่าไม่ได้บังคับชื่อ
ด้วย
เอา เข้าโซมาเลย
skill once per turn นะครับ น้องๆคนไหนที่ดูคลิปนะครับ
สอง แล้วก็อันนี้บอกว่า W S O จะแทนเป็นเกรดอะไร
ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าอ๋อเข้าใจแล้วครับพี่
อืม
ฟังดูซับซ้อนจังตัดไหมไม่ตัดใช่ไหมจบ
คอมเมนต์ด่า
ศูนย์สองหนึ่งสามสี่
อ่ะจบจบ
อันนี้จะเป็นสี่
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวถ้าไม่คอมเมนต์ด่าเดี๋ยวยอดวิวไม่เยอะแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ต้องทำ
ไอกอโดนด่าจะเป็นแชมป์ประเทศเหรอที่ดูวะ
ใครเป็นแชมป์ประเทศวะ
ไอ้กอน
ก็จะได้อันนี้สองอันนี้สองแล้วก็สอง
ที่สามประเทศเปล่า
มันได้แค่นั้นแหละกากเกิน
อ่าสองแล้วก็
ตอนนี้ยาจกอยู่นะครับ
สาม
เพราะว่าเขาไม่มีได้ของตัวเองเล่นนะครับ
ไม่มี
ใครนะครับมีของโหดๆฝากเขาหน่อยนะครับแองเฟ
กากครับ
เอ๊ะ
พอต้องเล่นสัตว์เทวะได้เลย
กากครับ
จากไปฟรี
แบทเทิลเฟส
เฮ้ย สัตว์เทวะไม่กากกว่าเอ็นเฟหรอก
เอ่อ
ผมกลับไปเล่นลูกพี่เลวอนก็เทียดีกว่าถ้างั้น
เอาเข้าอีกสองใบ
เลวันก็เทียที่
อะ
แถวหน้าบวกหมื่นห้าแวนบวกหนึ่งขี
ใส่หนังสือ
แน่นอนครับ
แล้วบวกหมื่นห้าแล้วมาปรับเป็นศูนย์ตอนไหน
ปรับเป็นศูนย์ตอนแวนตี อันนี้สามสามก่อนเบา
เกิดเรือ
สามสามก่อน
แสดงว่า
ขอ
การ
ๆไม่
สองหมื่น
ได้พี่
ไม่ไม่สี่หนึ่งไปเลย
ห้า
พี่ควรการแล้วแต่ตอนนี้
ที่มันการได้ตอนนี้
ขอสองหมื่นห้าเองไม่สี่หนึ่งเลยด้วยไหม
เท่าไหร่
เดดเบิร์นะครับ ตั้งแต่ภาค X นะครับ
ถ้าสามหมื่นสามห้าสี่ห้า
อยู่ยาว
ถ้าผมบูทนะ
โอ้โหแรงยังวะแล้วลุก
อันนี้สามห้า
ขอสามหมื่น
มาเท่าไหร่
ลุกมา
พี่พี่จะลดไปหมื่นหนึ่ง
อยากเล่นมังคุเบลิกแปดฮิลเรา
พี่จะลดไปหมื่นหนึ่งพี่คิดเอาไว้ดีกว่า
มันโคตรแรงเลย
ๆแปดทิวเลยเหรอ
ตกที่ตอนนี้ก็ไม่ช่วยอะไรอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์กลายเป็นศูนย์อยู่ดี
แปดฮิล
จริงจริงควรจะเก็บทิปไว้
ควรจะตกโอเวอร์แล้วก็โดนปรับเป็นศูนย์จะได้ตายเท่ๆหน่อย
เวอร์ดีแสดงว่าเราต้องใช้ครบแน่นอน
โอ้ยรู้แล้วเมื่อกี้จัวได้ตอนจัวสองแล้ว
หมื่นเก้า
ผมรอบริใช้ท่ามหัศจรรย์อยู่ฮิวครั้งที่หก
อ่ะเท่าไหร่นะ สิบห้า
ตอนนี้พี่แปดตอนนี้พี่แปด
ยังยังไม่สุดยังไม่สุด
ยี่แปด
ยี่แปด
สามแปด
สี่สาม
สี่สาม
โอ้ลำเพลอเลยเว้ย
สี่ห้า
สี่หนึ่ง
เอาสี่หนึ่ง
แต่ไอชินก็พูดเวอร์ไปจริงนะ มัน
สามห้า
มันไม่รู้มันไม่รู้ผมว่าถ้าเกิดคนอ่านรีบๆเขารู้ว่า
สามห้าแวน
อ่าตัวเองได้แหละ ผมยังคิดว่าตัวเองได้เลยตอนแรก
เอ้ย แล้วโควต้าแปดบรรทัดอ่านไม่จบ
ไม่ไม่ไม่
เนี่ยทำไมมันการโอเวอร์เลยอ่ะ
หรอ
อาร์คอาร์ค
มันดูติดเป็นการเบา
ไอชินมันอ่านรู้เรื่องแค่มันไม่ได้คิดถึงว่า
สี่
step skill มันเป็นยังไงให้มัน
เป็นเป็นสี่ได้ด้วย
แล้วเขา
แบบ combo มันเป็นยังไงอะเวลาใช้อะ
ดาเจลในโซจะเป็นเกรดอะไรก็ได้
เย็ดเค
อืม
แล้วเขาเป็นนักเล่นเอ็งเฟมืออาชีพเปล่า
ใช่
ใครจะมีมืออาชีพกว่าพี่ภูเหลา
ไอ้เขียว
เออ
ไม่เถียง
อันนี้ก็ได้ไงอันนี้เกียรติอันนี้ความอยู่
ไม่ดี
ไอ้เว้ยไง มันเล่นโนกิเอลไอ
เฮ้ย
มือเหลือกี่ใบ
กิเซ่
เออพี่จริง
ใช่
แอดก็เล่น
มือเหลือ
แองเฟเออแองเขาเล่น
อยู่
โอ้ยอันนั้นใครเขาเล่นทั้งนั้นแหละโนเกียอ่ะเอาแบบว่าธรรมดาดิ
ยังไม่เล่นเลย
เนี่ยคุณไปบอกให้กาเบรียลข้ามอนาคตมาให้ดิเดี๋ยวผมเล่นเลยเดี๋ยวผมทำหรูด้วย
ข้างนี้ก่อน
ข้ามอนาคต
ก็เป็นสี่หนึ่ง
โม่สาม
แล้วเอาแต่เล่นตัวมวยอะไรของมึงนี่
พีจีไหม
ตายเถอะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ภูมิก็เล่น
ตาย
เล่น
เฮ้ย
เอ้ยมวย
เก่งนะเนี่ยเกรดเกรดสามห้าเวฟ
แล้วพี่แบบ
โม่สาม
เลยเหรอ
สายแองเจิลอยู่แล้วพี่จะ
จากอะไรวะ
เฮ้ยใช่คิดเปล่า
พลาดได้ไง
อ๋อโม่
แวนเปิด
ผม
โม่สาม
ได้เป็นเจ็ดสามเปล่า
ก็สายแองเจิลเหมือนกัน
อ๋อเมื่อกี้ใช้ไปแล้วเหรอ
ถ้า
แต่ยุคนี้มีแต่
ใช่แล้ว
ถ้าแวน
อ๋อแล้วก็เอาใหม่
หุ่นยนต์
ไม่ต้องห่วง
เอาใหม่ เอาใหม่
มีให้อ่านเสมอ
เอาใหม่เอาใหม่
เก่ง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 
จริงไม่รู้อ่านได้หรอดี
พอๆกับพี่เป็นสายไอ้บัตรคราฟแน่นอน
เกรดเกรดสามห้า เกรดสามห้าเวฟปรับเป็นศูนย์
โม่อีกสามครับ
เหมือนที่พี่เป็นสายบัตร
ได้
ไม่ทำลายใครบ้างวะทำลายแต่ตัวเอง
คราฟแน่นอน
มันห้าเวฟอยู่แล้วพี่
ใช่
เดี๋ยวลงเบเลียว
แล้วผมดู
เด็กมันห้า
ไง
แล้วผมดูยังไง
เวฟอยู่แล้วแต่ว่ามัน
อ๋อ
ผมก็เป็นฟอเรส
ตีแค่หมื่นหมื่นหมื่น
ไม่ไม่นั่นแหละไอไอปรับเป็นศูนย์ปรับเป็นหนึ่งตั้งแต่
ปรับเป็นศูนย์จริงเอาปรับเป็นหนึ่งเกม
เสียดายเปิดซองแทบตายไม่ได้บอล
ตั้งแต่เกรดสาม
แล้วพัฒนาดอกยืมบ้างอย่าไป
เจ้าตัวอะไรอ่ะ
นะ
เจ้าตัวอะไรอะ
ดูตามมาได้แล้ว
ฟีฟ่า
บอลกาเนี่ยอย่างน้อยก็ได้อ่านเนี่ย
กาก
อ๋อ
ยืมบ้างอยู่นะเรา
แต่ว่าเบา
ผมกำลังพากอยู่ เห็นน้องเขาลำเบเรียแล้วมัน
ไม่เบาหรอกปรับเป็นศูนย์นะ
เฮ้ยลำดีๆ
เอ้ยแล้ว
ไม่เบาหรอก
เดี๋ยวเด็กเอาแล้ว
แล้วพี่กินต้องเปิดได้รอยของสอดคราฟแล้วปะ
อะไรนะ
นี่มีกี่โซนเนี่ย
จะระเบิด
เปิดไม่ได้
สองโซ่ธรรมดา
สองโซ
คือชาวบ้านเขาเปิดได้กันหมดแล้ว
ไม่มีเกรด
เปิดไปแล้วไม่ได้ลอย
โอ้ย ทำไมพี่ไม่มีเกรดแล้วผมตัดบ้างอะ
กูไม่มีดวงกับซอสครับ
พี่
เออ
เออมีซอสครับแต่ไม่มีดวงกับซอสครับเลยได้แต่ของ
ก็อยากมีเกมเหมือนกัน
แล้วสอดคราฟ
อย่างอื่น
มีโซไม่ค่อยโซ
มันมีถูกมีรอยช่างเหรอ
ปรับน้อยได้มินิทั้งสนาม
ครับไม่หมายถึงไงนู้นหมายถึงไงพวกลีเดอร์
เออนั่นแหละ
ได้
ลีเดอร์ไม่ได้เลย
ดี
เดี๋ยวนี้สอดคราฟคิวเยอะ
ก็ไม่ได้ว่ากัน
คราฟถูกไป
กี่เกรดวะ
สบายสบาย
สายไหน
สบายสบาย
ถ้าสายรู้น่ะถูกนะแต่ถ้าเป็นสายคอมมานเดอร์แพงอยู่
พี่กรณ์ครับ เอาครับพี่กรณ์มีแค่นี้ครับ
คอมมานเดอร์ยังแพงนะ
จะไม่เล่นคอมมานเดอร์ทำไมอ่ะ
ก็ตอนนี้คอมมานเดอร์เก่ง
เฮ้ย
รู้เก่งกว่า
เออไม่เถียงแต่คอมมานเดอร์ก็ยังเก่ง
นะครับทำลาย monster ทุกใบบนสนามขึ้นมือ
คุณไปคุยกับคนนู้นเนี่ย นักเอ่อฟอเรสคราฟมืออาชีพ
อ่า ส่งคืนครับ
สวัสดีครับเลยพี่
ใช่ไหม
ไม่มี
ว่ามา
วันนี้ครับเลือก
อ่ะ
เชิญเลยครับโอ๊ยให้ก่อนด้วยขอบคุณครับ
ทำลายชี้ทำลาย
โอ้ย
แล้วก็ตัดหนึ่ง gauge หนึ่งมือ
ก็เดี๋ยวเอาเข้าดอกเอาเข้าโซได้
มือด้วยอีกแล้วเหรอ
ผ่านครับ
เอ๊ะเราจะเอาเด็กนี้ลงใช่ไหม
อืม
ถ้ามันซื้อได้ทัน
ถ้ามึงซื้อเก็บเนี่ยเอาลงเลย
ทิ้งอะไรดีวะ เลือกไม่ถูกเลยทีนี้
ยี่สิบเอ็ดป่ะ
ชักหวาวุ่นแล้ว
ไลท์อันนี้จะบวกห้าพัน
เดี๋ยวพี่โอ๊ตก็มาแข่งทีมรู้ใช่ไหมทีมแวน
ใจมันก็ว้าวุ่นด้วย
อ่าเริ่มนะ
กูซิเวอร์วันอาทิตย์กูทันเหรอ
ปรับนอนปรับนอน cancel เวทไหม
วันวันวันอาทิตย์วัน
ยี่สิบสาม
อาทิตย์มันวันที่อะไรอะ
ยี่สิบสาม
ใบที่สอง
ไม่รู้อะแต่ไม่ได้ทำมาแข่งวันที่สามเลยเหรอ
ซิลเวอร์วันอาทิตย์ซิลเวอร์วันอาทิตย์
สิบสามได้ฟอนต์ยี่สิบสาม
มีสองใบครบเลยเหรอวะ
ไม่หมายถึงว่าวันแข่งไอ้เหี้ย
แข่งทีมอ่ะ
แข่งทีมวันที่สามเอ้ยวัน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 อาทิตย์
อ้าว
วันที่เหมือนกันใช่ไหม
ไอ้เหี้ยวันที่สาม
หมดก๊อกแล้วพี่หมดก๊อกแล้ว
เผื่อตกรอบเร็วนี่
โอ้ cancel เวทสองครั้งพี่ก็หมดเหมือนกันแหละ
ตกรอบร้อยยี่สิบแปดคนไว้ก็ไปแข่งทีมกันต่อไป
อุ้ย ใส่กันเนเวทเลยอะไหนวะ
ไม่รู้
มันมัน
จาก
ว่าแข่งก่อนไหมแต่ว่า
ไม่ตัดตัดตัดกันมาตัด
พี่แนทมัน
จากกล่องสอง
มันแข่งพร้อมกันไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แข่งทีมกับแข่งไอ้ร้อยยี่สิบแปดคน
ไม่พร้อมกันอยู่แล้ว
ตัวชาร์จหนึ่ง
นี่ไงพี่โอ๊ตแค่ตกรอบร้อยยี่สิบแปดก่อนแล้วไปแข่งทีมต่อ
เกียร์สามศูนย์สามไป
แล้วกูจะตกทำไมวะ
อันนี้
ถาม
โอ้โดน cancel เวทสองทีเลย
กูจะไปชิงห้าหมื่นแกงเขียว กูจะไปแก้แค้นทีม
ตายตายตาย
ตัดหนึ่งมือ
กูไหม
ขอครับ
เฮ้ยพี่เนทออกคลิปออกคลิปเขาดูคลิปเขาดูคลิป
โดนเพเทเหรอ มีเพเทไหม
ไม่ไม่ไม่มันใช้ร่มใช้ร่ม
โดนแน่
อ๋อใช้ลม
แน่นอน คนที่กูไม่สามารถเอาชนะได้
เกียร์สี่
อ่อนแอมาก
เกียร์สามจะเป็นการ
มันตีโหที่
โอ้ย
โอ้
ไม่เคยได้
โดน cancel เวทจากของแทนไหมนะครับหนึ่งศูนย์
เอ้ยพี่ทูกระจอก
ก็
ทำไมชื่อ
เกินกระจอก
เอ้ยนิ่มเกินนิ่มเกินเอ้ยเอ้ย
ตัวหนึ่งแล้วก็ครอบตัวสองใบ
กระจอกเกินกระจอกเกินพี่ทู
ว่า
เออพี่ทูยอมแพ้
อ่ะ ตาสองตาสองเวทมนต์ก่อน
เดี๋ยวคลิปจบเร็วเดี๋ยวคลิปจบเร็ว
เดี๋ยวจะโชว์เฟิร์สเหรอ
แล้วมันไม่ดีอ่ะ
พี่กรณ์
เอาดิ
พี่กรณ์เคยบอกไปว่าขี้แพ้เริ่มก่อนนะครับพี่กรณ์
เดี๋ยวพี่เขาตัดง่ายไง
เนียนนะฮะ
สกิล
ไอมีนะฮะ
คอ มันมีตัวสอง
คลิปจบเร็วไม่ดีเดี๋ยวพี่เขาตัดง่าย
อ๋อเดี๋ยวเรามาดู first turn kill ของเบเรียกันในคลิปหลัง
พี่พี่พี่เล่นผิดเล่นผิดเล่นผิดละลายแล้วเล่นผิด
ไม่ได้หรอกตามือก็มือเน่าเหมือนตาแรกอะไร
สองสาม
แต่อยู่ดีมันอบิเกลโผล่มันตัวหนึ่งพลิกเลย
ให้หมื่นห้าสองแปด แวนเข้าเลย
เออแต่ตอนแรกมือเน่าจริง ยังพลิกกลับมาได้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อบิเกลหนึ่งแล้วก็นี่จัวจัวหนึ่ง
พลัง
ตัดไหม
ใบเสิร์ช
เข้าเลย
ไม่ตัดก็ยาวๆนะเรียนยาวๆไปเลย
ไม่ตัดไม่ตัด ยาวยาวผมรอให้เขาลดเลือดให้ผมอยู่
เข้ามาเลย
กีตาร์สองอัน
อยากเก็บครับอยากเก็บ
ผมนึกว่าเจ็ดสิบสองเสานะทรงคล้ายๆกันเลย
อะไรนี่ฟอสเหรอนี่
เช็คคีคีพลังพลัง
อะไรนี่ฟอสเหรอ
ฟอสคืออะไรวะ โปรเทคไหมอะ
โปรเทคเออโทษนะ
สามแปด
โปรเทคฟอยไง
สามสามสี่แปดสแตนจุด
เปิดดูวะ
พี่
ไลเกต
ฟอก็เจไดไงพี่
เจได
เออ
มาสเตอร์ไหมโยดาเหรอ
ตายหาแล้วแน่
เข้า
เฮ้ย อย่าว่าท่านโยดา
เข้ามือไม่ต้องโชว์เกียร์สี่แล้วมันเกียร์สี่
แถวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ โยนี โยเย
อืมเดี๋ยวนะนี่ละอ๋อใช้ได้ทีละครั้ง
อุ้ยเหลี่ยมเหลี่ยม
สิงร่าง
ล่างล้างจอ
ร่างล่าสุดร่างล่าสุดอันนี้จำได้
ผมมีแค่นี้ว่ะเริ่ม
อ่า
แถวหน้าบวกหมื่นห้า
ตีตีไปเถอะ เดี๋ยวน้องก็ลบเองได้อยู่ดีอะ
อะไรครับสองคีย์ใช่ไหมไม่มีเพิ่ม
ไม่ไม่ทำอะไรเลยมัน
ไม่มีไม่มีก็
ลบเองอยู่ดี
หมื่นห้าหมื่นห้า
หาเวทหนึ่งใบเล่นๆคือมือแล้วกัน
สามสาม
ลบเองอยู่ดี
เวทปรับนอนมา cancel เวทมา
ขอห้าสี่
เฮ้ยผมไม่มี
สามสิบห้า
เฮ้ยบัดดี้ไฟมีมีของอะไรแบบนั้นด้วยเหรอ
จบเลยใช่ไหมพี่
จบจบจบ
สามสิบห้า
ขอหมื่นห้า
ต้องใช้จังหวะตุกติกแล้วนะ
สี่
ไอ้ยขี้โกงเหรอ่ะ
จริงจริง
หนึ่ง
ต้องไว้จังหวะตุกติกไม่งั้นไม่ไหว
ตุกติกตุกติก
สองแทนดัจจิเวลตัวนี้เป็นสี่
จังหวะที่น้องเขาจะทิ้งมือแล้วค่อยใช้
แล้วก็ตุกติกในการหยิบการ์ดจากดอกมาได้อย่างนั้นเหรอ
อ่าไม่ต้องโชว์เกียร์สี่แล้วมันเป็นสี่ตัวหนึ่ง ยิงสามสาม
การจะดอกมาได้อันนั้นมันโกงนะ ไม่ใช่ตุกติก
แล้วจะมาตุกติกไง
จริง
ร้อยล้านข้างนี้ได้เทค
ไม่ต้องเลือกกันนะ
ตี
อะไรวะเนาะ
พี่
เช็คเช็ค
เอาเจ้าแน่นน่ะขึ้นเจ้านั่นขึ้น
เก็บเด็กได้แล้วอาจารย์
อันนี้ตีก่อน
มือน่ะ
เก็บเล็กนะ
สี่หนึ่งเป็นห้าหนึ่งอ่าไม่ใช่กลายเป็นห้าหก
เซิร์ช
ขอหกหมื่น
อาบิเกล หรือเกล
สามหมื่นหรือเปล่าเนี่ย
พี่ศูนย์
อ๋อศูนย์
ขอหกหมื่น
ศูนย์
ขอหกหมื่นเองนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายังเมื่อกี้ใช้
โอ้ยังยัง
มีเช็คโอเวอร์ก็จบแล้ว
เฮ้ยตรงนี้
เฮ้ย
อยู่ๆใช้ไม่หาที่
ก็ต้องพีจีก็ได้อาจารย์
โอ้ยลืมลืมลืมเปิดกองครับทุกที
ขอพีจีข้างขอพีจีไป
ขอขอโอเวอร์
นี่
ร้อยล้าน
ชีวิตติดลำ
ผ่านละ
ลัมบอสเหรอ
แล้วก็โจฮิว
เนี่ยเดี๋ยวผมไปฟอนเล็บโชว์หน้าเมืองแล้ววันนี้
แต่มือเยอะเกินไปนะไม่น่าตาย
อ่ะแล้วก็ไล่ไปนี้ใช่ไหมทำอะไรอ่ะ
ใช่
เฮ้ยบาเตียนมันมีแต่เกียร์สาม
ชาร์จสองจั่วสองถ้าวันนี้หกหน่วยจั่วสองไงตอนแรกชาร์จสองก่อน
สามศูนย์
อ๋อ ก็ต้องใช้ไปอื่นของไหมอ่ะ
แล้วเกียร์สามเก่งๆสุด
จะใช้เลยเหรอ
ต้องให้โมริซาวะเล่นไหม
ใช่เลย
บอสสอง
อ๋อ โอเคอ่ะ
นี่ไงมันเกียร์สามก็ลงมาจากมืออีกแล้ว
ตามนั้น
พีจีสามใบแล้วอืมพีจีสามใบทิกเกอร์ออกแปลกๆ
เอ้ยก่อนขอตังพันห้าพี่จะซื้อได้อุกกาบาตหน่อย
เอาเลย
ฮะ
ทำไมฟังดูเป็นเลขที่น่าสนใจจัง
หมวดสามครับผม
ไม่ได้ใส่ใบนี้แบบ
อะไรกูจะซื้อเหรอ
อันนี้ อันนี้แตกด้วยไฟแตก
ไม่ไหว แรงเกินบัตตี้
แล้ว
แล้ว
ไอเกมอุตส่าห์แชร์มาให้พี่ พี่ต้องซื้อสิ แต่ขอตังค์ไอ้กอนก่อน
แน่นอนแน่นอนแน่นอน เพอร์โซนาเพอร์โซนาโชว์โชว์
เดี๋ยวรอผมปั่นสล็อตแตกแสนก่อน
บัตรสอง
ไม่ไหวไม่ไหว
เอ้ยพี่รออยู่
สามสามสี่สาม
แรงชิบ
ไม่ก็รอวันที่พี่พูถูกหวยก็ได้
อีกรอบไหมอีกรอบไหม
เนี่ย ไม่ก็ซื้อเรียนอนไปแปดพันให้พี่หน่อย
เดี๋ยวทำนี้ก่อน เปิดเกตก่อน
เอ้ยแล้วพี่ภูเอาตังค์ไหมเอาตังค์ไว้ผมแข่งดอทดีกว่าเดี๋ยวผมหาตังค์ซื้อเด็กให้พี่
แปดสิบได้ไหม ต่อต่อให้หน่อยพี่ภูพิมพ์มาแปดสิบได้ไหม
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย จานคิดอย่างนี้
โอ้ย บอด
ว่าตีสามแปด
บอกตรงไหนแค่คุณ
เดี๋ยว
สี่สาม
เอาไอ้นั่นขึ้นมือมา
ไปเดียว
อ๋อได้ได้เหรอได้ได้เท่าไหร่
เฮ้ย มันไม่มีสิ่งนั้นไง สิ่งนั้นที่ผมโหยหาน่ะ
ข้างนี้สามแปดสี่แปด
ตามหาอะไรกินอยู่เลย
สิ่งนั้นอย่าบอกว่าตัดเวลานะเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้จะเป็นหกแปดเพราะเช็คคีคี
ไม่สามไม่สามแปด
อันนี้จ่ายสองเลือดครับ อันนี้การทำลายไหมถามก่อน
อ่า อันนี้แจกบาเรียกันระเบิดทั้งสนามอยู่
โอ้ยแจกทำลายตัวเองดิ
สองไร
รออะไร
แค่สองได้ตรงนี้ก็ชนะแล้วอาจารย์
บวกสามครับ
โม่โม่สาม
เก็บเด็กได้โอ้ยตาย
อุ้ย ของหลอกอีกแล้ว
ไม่ไม่ค่อยมี
เฮ้ยร้อยไม่ร้อยล้านตรงนี้วะอาจารย์เข้านะเข้านะอาจารย์
อ๋อเออว่ะเข้าแล้วดีกว่า เข้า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 
ไปไป
แล้วก็เหลียได้ไดเอาตีเร็วจานชิค
แน่นอนเฮ้ยแน่นอนรอ
พีจีได้
รอจั่ว
กลายเป็นว่าเล่นกับกาก้าสบายใจกว่าอีก
นี่ชนะแล้วบาเตีย
โม่สามอีกรอบบริส
แต่ถ้าเกิดตรงนี้เป็นโอเวอร์แดงแล้วก็
เออโอเวอร์แดงโหดกว่า
ดูดิ
วะ
เพราะกาก้าแคนเซิลเวทไม่ได้
จ่ายด้วย
โอเวอร์แดงโคตรหนักเลย
จ่ายได้ตัวเองจนเหลือหนึ่งจริงด้วยนะเดี๋ยวนี้ง่ายเลยเว้ย
แล้ว
ก็ใช้แสงแห่งบาปแล้ว
พี่โอ๊ตมี
เออ
วัดมีอ่ะ
ใช่ ถ้าจะไปแข่งก็ยืมได้
ผมก็มี
เอาเนื้อที่ Impact ออกมาใส่พวกเวทฟาร์มเอมอนฟาร์มนี่เอง
ใช่ใช่มันมันก็เลยว่าอาหารสายใส่แต่รีดไลท์ได้เลย
นี่ถ้าไปเดี๋ยวยูนิก้ากากเอายูนิก้าลงแล้ว
จำไม่ถึงอะไรนะ
ยูนิก้ากาก
แต่แบบนี้ถ้าเจอพวกมอนแข็งๆ
แล้วมันไม่กากเคพีเช็คคีคีโอเวอร์ก็ได้แชมป์ได้แล้ว
ไอ้ดูดเป้าไปด้านข้างคือไปไม่เป็นอะนะ
ก็
อืม
เด็กเหี้ยอะไรก็ชนะ
ทุกเด็กก็ทำได้
แลกกัน
เด็กเหี้ยอะไรก็ชนะ
เฮ้ยไม่จริง
ใช่ใช่แพ้แพ้สายดู
เด็กเหี้ยอะไรก็คีคี
แค่สแค่
ข้าง
โอเวอร์อะ
สเกลเด็กนั้นกับเด็กนั้นอีกเด็กเป็นกาลิว่าอะไรแรงกว่า
คีคีโอเวอร์ใครเช็คก็ได้ก็ชนะ
ถ้าถ้า
เฮ้ย
มา
แบเรียลอีกแล
เอ่อโอเวอร์สีสีอะไรนะยูนิก้า
้ว
ถ้าแบบนั้นใช่ไหมกูเล่น DN เช็คคีเช็คโอเวอร์กูว่านะ
แสดงว่าต้องแพ้จิตเดือดดันแน่นอนเลย
โอเวอร์แดงกับโอเวอร์แดงแวนลุกอะไรแรงกว่า
ไอ้สัส
บอกเลยว่าตอนนี้
แต่กาลิว่ามันจะโง่กว่าอยู่ดี
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เจอร่างสองนี่นี่ร่างสองใส่ไหมนี่
เฮ้ยไม่ใส่ใครเขาใส่กัน
ถึงมันจะเช็คโอเวอร์เหมือนกันแต่ความแรงมันต่างกัน
ร่างสองไม่ใส่แล้ว
งั้นก็เล่น DN ดีเช็คคีเช็คโอเวอร์
โอ้พื้นที่แปดใบมาฟาร์ม
แล้วก็มีร้อยล้านอีกสองรอบ
งั้นเราไปเล่น
นี่
สอง
แวนไทยดีกว่างั้น
เอาเอาร่างสองออกเอาไม้ตายออก
แค่นั้นก็ทำได้แล้วเช็คคีคีออย ตีแล้วหกคี
ผมถอดเครื่องออกหมดแล้ว ถอด
เปลี่ยนห้าเลย
เดี๋ยวถอดเสื้อแล้วตอนนู้น
ลมไปไหน
อ๋อ
ลมจ๋า
ใครถอดเสื้อต้องบอกถอดเสื้อออกหมดแล้ว
ฝนตกแล้วเนี่ย
ล่มหาย ฟ้าตั้งนานล่มหาย
แอแท็กนะ
อ่ะ ขอปรับนอนได้ไหม
อืม เอาไปหน่อยๆพี่มีอีกไม้เปล่า
ฮะแน่จริงเอามา
นะ
แน่จริงก็ตีมา
ทำไมเสียงลง
ไม่มี skill ให้ตุกติกเลยเหรอ
พี่ไม่มีเพิ่มเหรอตี
แน่จริงก็ตีมาเลย
ตี
ลูกการทั้งสนาม
นะ
ไอ้นี้เห็นการใช้
ลุกอะ
พี่ถามก่อนจริงๆได้ไหม
เวทในช่วง Attack Phase แล้วยิงฝ่ายหนึ่ง
การที่มันไม่เยอะเลยมาเก็ตพี่ถามก่อนที่จริงๆนะ
life cancel มาละ
โอ้ย
แล้วพี่มีนะ
ไม่มีเหรอ
มี
อุ้ย มีจริงด้วยว่ะ
ไม่เปลี่ยน
นั่นแหละผมโดน cancel เวทแล้วไปไม่เป็นจริงอ่ะ
เราหมดความเชื่อใจไหม
โอ้โห
ครับ
แล้วนี้ไอ้นี่ตีเมื่อกี้
ผมหมดตั้งนานแล้วพี่
อ่าใช่โห
มีแต่ไม่มีเพนใช่ไหม
แค่ หวังว่า
มีมีมี
มีอยู่แล้ว
เกม
มัน
ถ้า
ไอ้ยาตีตั้ง
แจกแจก
ถ้าเกิดได้ดึง
มันได้เพนละโหคิ
อ๋อ โอ
มันจะก็เปิด
มัน มันทำอเนกประสงค์ในตัวตัวเอง
้ นี่โหเจอลูกสู้กับกาก้าสบายใจกว่าอีก
ไม่ไม่ไม่ พี่พูดเล่นเฉยๆคือ
พวกกาก้า cancel เวทไม่ได้
พี่จะบอกเฉยๆว่าเกมไม่เกม
ใช่ใช่